สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับบ่าวดินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ 18 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้มาเลาะเบิงหน่อไม้เลาะเบิงเห็ดปวกเขาดอนำครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับหน่อไม้โจดนะครับ แดดแห้งอยู่พี่น้องเทิงแดดเทิงฟ้าครึ้มก็มาปานนั้นนะครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับขอบบุญขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องบ่อนเด้อครับที่บ่ถิ่มบ่ปานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับมามื้อนี้มากับบ่าวโจครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ บ่าวโจครับ
ครับ
นี่พ่อบ่าวโจ อ้าวจัดการมันเลย บ่าวบอยก็ไปอันยังล่ะ ไปก่อนแล้วก็แม่สีครับบ่าวดินอูปลาซิวเขาหน้าเพิ่นเอาปลาซิวเขาให้ อูหนึ่งครับก็เลยอูแล้วก็ แต่งเขาแต่งหยังให้คุณยายทองครับคุณยายสายกินครับเมื่อวานนี่โอ้ยครับ จังไดคุณยายสายเพิ่นเริ่มหัดยางได้ ซักมากันเท่ายาง ออกไปข้างนอกบ่าวดินน้ำหาว่าสันครับ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฒ่าแก่แล่สลามาหลงหลงลืมลืม ต้องเบิ่งแง่งแบบอย่างดีครับ โอ้ยนึกว่ามันหยังไตนักกางเกงตกใจเบิด บ่าวโจกำลังหักอู้เต็มกำมือครับพี่น้องผม เอามาใส่กระต่ายนี่บ่าวโจ
ว่ามันรถเราบ่
แค่นี้
สีเหลือง
นะครับพี่น้อง ย่างเข้าป่าเข้าดง อุ้ยผีเสื้อแสนสวย ดอกไม้งาม ก็โจดพี่น้อง เขาน้ำท่ามปลาปีนี่ก็บ่สมบูรณ์ปานใดดอกครับ ไปหาล่ำขอเขากินดอกพี่น้อง เฮ็ดจังไดเขางามๆพายแล้วพี่น้องเอ้ยต้นทุนกะ การ ลงทุนอันเฮ็ดไถ จ้างลงทุนปุ๋ยก็บ่แม่นถูกๆครับ เขากำลังงามฝนฟ้าก็หาย ตายซ้ำบ่านี่ พอเขาตายฝน โอ้ยตกใจเบิดอิหยังงูหยังล่ะ
จัก
เฮ้ย
บ่เห็นนี่เกือบไม่เหยียบว่าน้องหันนี่มันละนอนอาบแดดเนี่ย
โอ้ยงูสิงดอกถ้ามันนอนอาบแดดแบบนี้ ป๊าดหญ้าหัวงอกมางามเถอะพี่น้อง แดงองค์ตรงสีชมพูอ่องตอง <laughs> บ่งบอกถึงฤดูหนาวจะเข้ามา อาดยางมากยางมาสิพอเฮ็ดอัน ปัวเขาดอกกากสากนี่เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได้ นี่ยังไปมาหลืบอันนี้เนาะ อย่าบาดคำเด้อ พออีกมั้ง นี่ไหม แม่นออีหยังเท่านั้น นั่นดิ กลางๆ อ่ะ แม่นบ่ ปาด ปื๊ด พุ่น นี่ ปื๊ด ข้างๆ พุ่น ข้างใน ได้บ่ข้างใน หน่อไม้โจดโดนฝนพี่น้อง มีแต่หน่ออวบๆ บ่ได้ก็บ่เอาดอก มันเป็นเหี่ยวซะ โอ้ย อวบคักพี่น้องผม หน่อโจด หน่อโจดสวยๆ เลยครับ แม่สีกับบ่าวบอยเพิ่นไป เพิ่นได้เห็ดปวกเขาดออยู่ดอกครับ เพิ่นส่งรูปมาให้บ่าวดินเบิ่ง แต่ว่าบ่าวดินก็ไปบ่ทัน บ่าวดินต้องเฮ็ดเวียกซะก่อนครับ ก่อนสิได้ไปครับ เฮ็ดกับข้าวกับหยังให้คุณยายทองครับ กว่าสิได้ไปทันหมู่เพิ่น เพิ่นสิเริ่มถอดเหี่ยว
ดินมันเปียกโพด มากอะ น้ำหุ้มโพด
อุ้ย เห็ดหยังล่ะ บานเพ้อเวออยู่ เห็ดอะไรเอ่ย
เห็ดเบี้ย
เห็ดผีเบี้ย บานเพ้อเวอเลยนะ บอกแล้วว่ามันโปด ไม่ให้ก่นร้อง ไม่ให้ก่นร้อง มันโปด ปวกเขาดอออก บางหม่องเพิ่นก็เริ่มออกครับ เห็ดอะไร เป็นโบก เป็นโบกอยู่ เขาเจ้าเอา เห็ดอีหยังเนี่ย ครับผม งามอยู่ ดอกเดียว ทั้งสองดอก เห็ดอีหยังเนี่ย เห็ดปวกอันนี้แหละ ออกบ่เป็นชิ้นเป็นตอน แทนที่สิออก นะ อึมตึม เขาเจ้ามาหาวังได้ใดนี่ จั่งสิตัวไปแต่เห็ดปวกเขาดอกออกบ่ลง เอิด แม่นบ่นั่น แดงองตรงองแตง หรือเขาเจ้าหักหรอ
ส่วนไหนก็ขึ้นเหี่ยวแล้ว อันนี้ก็กำลังจะขึ้น นี่นอน มันอ่อนอยู่ โอ้ย เกือบจะถึงตีน
โอ้ย นั่น ข้างในนั่น โอ้ย แม่นบ่ อันนี้หิมห้องอ่ะ
อ๋อ โอ้ อวบ อวบ
อวบเลยครับ นี่ โอ้ โอ้ยเนาะ เห็ดหยัง เห็ดไตเบื่อ เห็ดไตเบื่อ วุ้นกอพุ่น
เดี๋ยวนี่
ใช่ หน่ออวบๆเลยครับ เห็ดหยัง มางามแท้พี่น้องมึงเนี่ย ปานวุ้นเส้น อ้าว ปื๊ด อวบๆเลยครับพี่น้อง มา โอ้ย มันขึ้นเหี่ยวบ่เอาดอก ขึ้นเหี่ยวเบิดละ หน่อโจด โดนฝน อวบๆ พี่น้อง บ่ได้มาหักหลายมื้อแล้วครับ ไม่ได้มาหักหลายวันแล้ว ป่าแถวนี้เป็นตาเห็ดปวกเขาดอออกเนาะ หน่อโจด ปื๊ด มาหน่อใหญ่เด้อพี่น้อง พี่ ฟังก่อน นะ ปาด หน่อบักใหญ่เลย ลูกหลานมา หาหน่อไม้ ขอ อยากขอกิน ได้อยู่
เข้าอยู่บ่
บ่เอาดอก
บ่เข้าดอกเนาะ เอาไป คือ
เห็ดแท้แนมไป ขาวๆ มันคือเห็ดเนี่ย ข้างหลังเนาะ
เอาอยู่บ่
นี่นั่น นั่น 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 ป่านี่แต่ก่อนสมัยนั้น พวกเขาดอแบบคักให้เด้ ถ้าเพิ่นออก อุ้ย อวบๆ เลยครับแม่ๆ ครับ เปิดยุงมาหลายแท้บัดนี้ เต็มตาพี่น้องผม
คราวเดียว
ครับ แป๊บเดียว พุ้นน่ะ สวยๆ เลยครับพี่น้องครับ งามๆ เลยครับพี่น้องผม
ตามันหุ่มโหด
อุ้ย บ่าวโจ เมืองนอนี่ไหม เห็ดโกโดอยู่ พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง หนักหน่อย หน่องามครับพี่น้องผม อวบๆ ครับ เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย สะออนคักหน่อไม้ ป๊าด ก่อนนี่ พี่น้อง พุ้นน่ะ ลาวโจ้
จีมกันอยู่บ่
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องครับ เต็มตาพี่น้องครับ เอาเก็บ เก็บ
นี่ไงวะเนาะ
งามพี่น้องเอ้ย สุขภาพร่างกายบ่คือเก่าพี่น้อง ซุมื้อนี้ บางมื้อก็เมื่อย บางมื้อก็อยู่ได้ครับ บางมื้อก็ทรมานแบบสุดๆ
นอนหัว
เอ้ย นอนเด้อ
นี่ว่ามันต่อมัน อ่อน
นี่ ไป พี่ ก้อนนี่ นี่บ่
นี่ หมดขึ้นปานเห็ดอันปานเงาะไร
ยุงก็หลายหลายครับ แม่ๆ ครับ หลายคัก บ่มีๆ
ยังเห็นเขียว
บ่แม่น ใส่ เฮ้ย พี่น้อง หน่อไม้ โอ้โห หน่อโจดพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังขึ้นเหี่ยวครับ
ขึ้นเหี่ยวก็เอาได้อยู่ มันบ่ทันสูง มันแทงบ่ทะลุ นี่เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้ มันแทงบ่ทะลุ
ครับพี่น้อง ไปกับบ่าวโจกับสิย่างออกเมือละครับ สวดกะตาจุ่มบุ่มพี่น้อง งามคักหน่อไม้ครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ขิง ขิงป่า บ่าวดินก็ขอบคุณขอบคุณแม่ๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ ที่มาติดตามลูกหลานนะครับ สู้ชีวิตไปเมื่อๆ ครับพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดคลิป YouTube นะครับ เฮ็ดจริง เฮ็ดจริง หากินแบบจริงจังครับ ยอดวิวก็บ่ได้ว่าหลายหยังดอกครับพี่น้องครับ พอได้ลง พอได้สู้ชีวิตไปเมื่อๆ ครับ มาพี่น้อง อยากหากิน ไปครับ เข้าป่าหาอยากหากินครับ คันสิหยุดก็เดินทางมาฮอดได้จนเคิ่งทางละครับ ไป เมื่อยก็อดเอาครับ ฝากไว้นำพี่นำน้องนำพ่อนำแม่แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ พี่น้องมีบุญศีลกินทาน อยากได้ทีมงานคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง ลำซิ่งลำกลอนนะครับ บ่าวดินครับ หมอลำยศธนา บ่าวดินเป็นหมอลำครับ มีทีมงานครับ ไปเสพสองสลองงาน พี่น้องเข้าไปเฟซได้เด้อครับ หมอลำยศธนาพรนาคาครับ เบอร์โทรกะ 091 ครับ 662 6142 091 662 6142 นะครับ หมอลำยศธนาพรนาคาครับ มื้อนี้เบิ่งแน่ สวดกะตาจุ่มบุ่ม พุ้นน่ะ อวบคักบ่าวโจ ซุ่มนี่ บ่ได้มาหลายมื้อครับ
มันก็สิเริ่มเหี่ยว
หน่อโจดครับ มื้อนี้ครับ บ่าวดินกับบ่าวโจกะสิกลับละครับพี่น้องครับ บ่าวดินกะสิกลับละครับกับบ่าวโจครับ มื้อนี้ถือว่าได้หน่อไม้หมานคักครับ สวดกะตาจุ่มบุ่มครับ เข้ามาดงมาป่านะครับ เฮ็ดคลิป แม่นบ่ได้เฮ็ดคลิปกะมาหาอยากหากิน หาไปเก็บไว้ยามเพิ่นบ่มีครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เป็นช่วงฤดูสิถอดขึ้นเหี่ยวครับ คล้ายๆ กันข้าวดอครับ ตอนนี้ข้าวดอกำลังสิพ่นฮวงออกมาครับ กะสิอวยเข้าฤดูหนาวเป็นปลายฝนต้นหนาวครับ สิเข้ามาฮอดมาถึงนะครับ ขอบบุญขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพี่จากน้องจากแม่ๆ ไปอ้ายชายหญิงพ่อแม่พี่น้องทางลาว ทั่วหม่องทั่วบ่อนทั่วโลกใบนี้นะครับ พี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศแม่ๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ ที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ ขอบุญขอบคุณสิ่งของแฮงเอิกแฮงใจนะครับ ที่มาให้ครอบครัวฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ลูกหลานขอบุญขอบคุณจากใจให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง รวยอยู่แล้วก็ให้รวยๆ ยิ่งขึ้นไปเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ